สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ BUU News ของเราขอนำทุกท่านมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมีการเตรียมต้อนรับนะคะ นักกีฬาทีมชาติไทย ซึ่งเป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยบูรพาของเราค่ะ ที่ไปคว้าเหรียญจากการแข่งขันเรือใบเอเชียนเกมนะคะ ที่กรุงอินชอนประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงวินาทีสำคัญแล้วนะคะ ที่น้องนักกีฬานะคะ ทีมชาติไทยที่เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยบูรพาของเรานะคะ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ แล้วเราไปถามกันน้องๆนะคะ ว่าน้องๆมีความรู้สึกอย่างไรในการที่ไปคว้าแชมป์แล้วก็คว้าเหรียญทองแดงให้กับชาวมบูรพาของเราค่ะ น้องแบมนะคะที่เป็นนิสิตนะคะ จากวิทยาลัยนานาชาตินะคะ ในการคว้าเหรียญทองแดงนะคะ จากกีฬาเรือใบประเภทไหนคะ
ประเภท Laser Radial ค่ะ
ประเภท Laser Radial นะคะน้องแบมมีการฝึกซ้อมยังไงคะ มีการเตรียมตัวยังไงที่จะไปแข่งที่ประเทศเกาหลีในครั้งนี้ค่ะ
อย่างฝึกซ้อมก็อย่างตอนเช้าก็ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีซ้อมลงเรือใบ ตอนประมาณบ่ายโมงถึงตอนเย็นนะคะ แล้วก็มีกินอาหารให้ครบค่ะ
ค่ะ แล้วเรามีการเตรียมตัวพิเศษอย่างไรบ้างคะ ในระหว่างการแข่งขัน เพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสภาพอากาศด้วยใช่ไหมคะ
ก็เตรียมเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ เตรียมเสื้อผ้าให้มันพอดี แล้วก็ การฝึกซ้อมก็ไปดูทิศทางลมก่อนนะคะ แล้วก็สภาพจิตใจก็เตรียมพร้อมค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณแม่ของน้องนาเนี่ยไปให้กำลังใจถึงขอบสนามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ แม่ไปด้วยค่ะ พ่อไปด้วยค่ะ
ไปทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามน้องเนกันบ้างนะคะว่าน้องเนรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ในการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ ให้กับพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวมบูรพาของเราค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ทำเหรียญทองนี้ได้ค่ะ ก็เป็นเกียรติประวัติให้กับตัวเอง แล้วก็ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่คอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณประเทศไทยค่ะ ขอบคุณชาวไทย ขอบคุณมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ขอบคุณสมาคมเรือใบค่ะ ที่สนับสนุนเรามาตลอด
น้องๆ มีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางมหาวิทยาลัยหรือเปล่าคะ
ก็ ฝากก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่คอยเชียร์แล้วก็คอยสนับสนุนมาตลอดค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจในการแข่งขันครั้งต่อๆไปของพวกเราด้วยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง 3 คนด้วยนะคะ ที่เป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังสร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนิสิตม.BuraphaUniversityของเราด้วยค่ะ ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง 3 คนนะคะ ทั้งเหรียญทองและเหรียญทองแดงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สมาคมก็อยากจะฝากขอบคุณทางมหาลัยนะครับที่ ช่วยให้การสนับสนุน นักกีฬาของสมาคมเนี่ยได้เรียนได้เพิ่มทักษะทางด้านวิชาการทางด้านองค์ความรู้เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็ทราบว่า มีสาขาที่เกี่ยวกับด้านการกีฬาโดยตรงที่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากสำหรับการแข่งระดับชาตินะครับ ต้องขอขอบคุณที่เพิ่มทักษะตรงนี้ให้กับนักกีฬาครับผม
ค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆ ให้กับน้องๆ เยาวชนของคนไทยของเรานะคะ ว่านอกจากจะเก่งในเรื่องเรียนแล้วนะคะ เก่งในเรื่องกีฬาก็ไม่ควรที่จะน้อยหน้าไปด้วยเช่นกันนะคะ ทางที่ดีก็ต้องเก่งทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เก่งทั้งเรื่องกีฬานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเลขาธิการนะคะ ของสมาคมการกีฬาการเรือใบแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กับท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ ดร.ศักดิ์ชัยพิทักษ์วงศ์ค่ะ
ความสำเร็จในครั้งนี้ก็ขอเรียนว่าเป็นความร่วมมือของคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยบูรพาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาที่สอนเรื่องเรือใบพื้นฐานคณาจารย์จากคณะอื่นที่นิสิตเรียนอยู่ก็ให้ความดูแลนิสิตนะครับโดยเฉพาะนิสิตที่อยู่คณะอื่นเช่นคณะเภสัชศาสตร์ คณะวิทยาลัยนานาชาติก็ให้ความดูแลเรื่องการเรียนส่วนคณะของเราเองเนี่ยก็เตรียมนักกีฬาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาโดยร่วมมือกับสมาคมกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยเราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราเนี่ยไปอยู่ในทีมเตรียมนักกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็คือท่านอาจารย์เสถียรปุราณวิทย์นะคะ
ผู้ฝึกสอนหรือเป็นเทคนิคในการแล่นเรือเนี่ยเขามีโค้ชเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะผมก็จะลงไปช่วยช่วงที่แข่งขันที่เอเชียนเกมผมก็ลงไปช่วยในทะเลนะเนื่องจากว่าการแข่งขันเนี่ยแข่งขันเป็น3สนามนะครับฉะนั้นโค้ชของเราจะต้องแบ่งเรือเป็น3ลำนะที่ออกไปช่วยนักกีฬาของเราที่จะเป็นที่ปรึกษา ระหว่างรอบในการแข่งขันผมก็ได้ลงไปช่วยแล้วก็ได้ประชุมนักกีฬาช่วงระหว่าง การแข่งขันก่อนการแข่งขันแล้วก็หลังการแข่งขันนะเพื่อที่จะให้กำลังใจเขาแล้วก็ให้เขาเตรียมตัวให้พร้อมในวันต่อๆไปครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กับคุณแม่ของน้องเนนะคะ หรือว่าน้องนิชาภาไหวไวนะคะ นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ ที่ไปคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาสอบถามคุณแม่กันนะคะว่า ตอนที่น้องไปฝึกซ้อม แล้วก็ไปแข่งขันอยู่ที่ อินชอนนะคะ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยคุณแม่มีการส่งกำลังใจยังไงไปให้น้องที่นั่นคะ
ค่ะ ก็ ส่ง ทางเฟซบุ๊กส่งทาง LINE น่ะค่ะ ไว้ให้กำลังใจลูกสาว
ค่ะ
และทีมของเรือใบอะค่ะ
ค่ะแล้ว การที่น้องไปคว้าเหรียญมาในวันนี้ค่ะ คุณแม่รู้สึกภูมิใจแค่ไหนดีใจแค่ไหนคะ
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะที่ทำความสุขให้กับประเทศไทย แล้วก็ สมาคมเรือใบด้วยอะค่ะ
และในตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กับคุณแม่ของนักกีฬาเหรียญทองของเราอีกคนนึงแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณแม่ของน้องนายนะคะ น้องนพเก้าภูลพัฒน์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนิสิตจากคณะเภสัชศาสตร์ที่ไปคว้าเหรียญทองนะคะ ในการแข่งขันเรือใบเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามคุณแม่กันนะคะว่า คุณแม่มีการส่งแรงเชียร์แรงใจยังไงไปให้ลูกสาวคนนี้ จนทำให้ลูกสาวคนนี้คว้าเหรียญทองมาให้กับชาวไทยและชาวม.บูรพาของเราค่ะ
แม่ไปอยู่ด้วยค่ะตอนเขาแข่งอยู่จนจบเลย ก็ทำอาหารให้ทานบ้างดูแลทุกอย่าง
ก็เป็นอันว่าคุณแม่เนี่ยไม่ปล่อยห่างลูกสาวเลยนะคะ คุณแม่ก็คือไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกสาวถึงขอบสนามเลยก็ว่าได้ แล้วสถานการณ์ที่นั่นล่ะคะคุณแม่เป็นยังไงบ้าง ตอนแข่งขันรู้สึกตื่นเต้นบ้างไหมคะ
โอ้ยจะช็อก หนาวก็หนาวแล้วก็เขาแข่งแบบจนแบบเที่ยวสุดท้ายอะค่ะต้องสู้กันจนเที่ยวสุดท้ายอะ ตื่นเต้นมากจนขาสุดท้ายด้วยซ้ำ <laughs> นายสู้มาตลอดก็ทำ
ค่ะและนี่นะคะก็อาจจะเป็นแรงเชียร์แรงใจที่ดีจากคุณแม่นะคะ ที่ส่งให้กับน้องนายถึงขอบสนามนะคะ จนทำให้น้องนายของเรานั้นคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาในครั้งนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็เป็นผู้ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องนายของเราในการคว้าเหรียญในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ